สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอาครับ FC สวัสดียามเย็นๆ แบบนี้นะครับ FC เนาะ โอ้ย นี่ครับ ก็เพิ่งตื่นนอนนะครับ FC เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะ ตอนกลางคืนนะครับ FC ขึ้นเขาหาอยู่หากินเนาะ ไปกับช่างพงสองคนนะครับ FC นี่บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ FC อยู่ที่นาเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนาะ ตากอยู่นะครับ FC ก็เอาเข้าร่มไว้เนาะ เกี่ยวตอนเช้ามาก็เอาออกตาก ตอนเย็นมาก็เก็บเข้านะครับ FC กองไว้ ตอนเช้ามาก็เอาออกตากแดดเนาะ ใส่แดดนะครับ FC บรรยากาศเนาะ ช่วงค่ำๆ แบบนี้นะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ดวงอาทิตย์ก็ตกดินเรียบร้อยนะครับ FC เนาะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขาเนาะ ตอนเย็นๆ นะครับ FC ขึ้นเขาหาอยู่หากินไปกับช่างพงเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC เพราะว่ามันมืด มันมืดเนาะ ไม่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นไปด้วยเนาะ เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะครับ FC ไม่ได้ถ่ายนี่ บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับนี่ มองยังเห็นอยู่นะครับ ภูตากมอง นี่ก็อยู่ใกล้ๆ บ้านครับ FC ที่นาเนาะ ไก่เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวก็เหลือแต่ตากกับใส่กระสอบขึ้นใส่ บ้านผมเรียกว่าเล้านะครับ FC ภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนาะ ศาลาริมน้ำนะครับ FC โอ้ ค่ำก็ค่ำจริงๆ นะครับ FC ลงมาถ่ายคลิปนี่ ก็ตื่นนอนมาก็ง่วงครับ FC เพราะว่าขึ้นเขาหาอยู่หากินตอนกลางคืนเนาะ นอนตื่นมาก็บ่าย 2 โอ้ย นอนก็นอนจริงๆ นะครับ FC เนาะ จนลืมถ่ายคลิปนะครับ บรรยากาศก็ วันนี้ก็หนาวนะครับ FC เมื่อคืนนี้นี่ ขึ้นเขาหาอยู่หากินใส่เสื้อกันหนาวสองตัวนะครับ FC เนาะ หนาว มาตอนเย็นวันนี้ วันนี้ลม ช่วงเช้าเนาะ ลมแรงนะครับ FC ตอนกลางคืนก็ลมเนาะ เพราะว่า เอ้า ฤดูหนาวแล้วครับ FC เนาะ มันจะเป็นแบบนี้ประจำเนาะ ทุกปีนะครับ FC ลมมาหนาว เอ้า ก็ทางบ้าน FC เป็นยังไง หนาวหรือเปล่าเนาะ ก็ไปหาอยู่หากินก็ไม่หมานนะครับ FC เนาะ เพราะว่ามันลมแรงเกินนะครับ FC กลัวด้วยเนาะ กลัวกิ่งไม้ด้วยนะครับ FC กิ่งไม้หล่นลงมา ร่วงลงมา หล่นลงมาเนาะ อันนี้ภูหลวงนะครับ FC ขึ้นหาอยู่หากินที่ภูหลวงเนาะ ก็ ลมพัดแรงนะครับ FC โอ้ย หนาวก็หนาว ช่างพงก็นอนกรนเกือบทั้งคืนเลยนะครับ FC เนาะ ผมไม่ได้นอนเลยนะครับ FC ผมมานอนอยู่ที่บ้านเนาะ ก็แบบนี้แหละครับ FC บรรยากาศช่วงเย็นๆ มืดๆ แบบนี้นะครับ FC เนาะ มืดแล้วนะครับ FC แต่อยู่ในกล้องนี้มันจะสว่างนิดนึงเนาะ นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านเนาะ ใกล้ๆ บ้านนะครับ ช่วงค่ำๆ แบบนี้ ก็เอา รอแป๊บเดียวนะครับ FC แล้วค่อยขึ้นไปทำกับข้าว ช่วยแม่มาต๋อยเนาะ ลงมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ FC เนาะ ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ FC วันนี้เกือบลืม เกือบลืมถ่ายคลิปนะครับ ยายอยู่ในคอกหมูนะครับ FC เอาเลี้ยงหมูเนาะ เลี้ยงหมูสี่ตัว โอ้ อยู่ที่บ้านผมนี่ ค่ำๆ แบบนี้นะหนาวเนาะ ทางบ้าน FC หนาวหรือยัง ทางบ้านผมนี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ FC หนาวเหน็บ เจ็บถึงกระดูกเลยนะครับ FC เนาะ ถ้าขึ้นเขานี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวสองตัว แล้วใส่กางเกงก็ใส่กางเกงหนาๆ เนาะ จะได้อบอุ่นนะครับ FC นาก็นี่ครับ FC เก็บเกี่ยวเรียบร้อยก็ เอา รอลุ้นกันตอนข้าวใส่กระสอบนะครับ FC เห็นไหมครับ แสงไฟ แสงไฟเนาะ ไฟเขามากรีดยางพารานะครับ FC เนาะ ไม่มับไม่มับไม่มับ เห็นไหม รถมอไซค์วิ่ง มีแสงไฟอยู่ นี่ครับ โอ้ เมืองตรงนี้สวนยางเนาะ เขามากรีดยางแล้วนะครับ FC แม่มาต๋อยกับช่างพงก็ไปกรีดยาง ผมก็เอาหลานเนาะ หลานตัวเล็กนะครับ น้องบิวเนาะ ก็บ่าวปุ้ยก็มาพอดีเนาะ ก็เอาให้บ่าวปุ้ยนะครับ FC ลงมาถ่ายคลิปเนาะ มาถ่ายคลิปให้ FC ดูตอนเย็นๆ แบบนี้ครับ ค่ำมืดแบบนี้เนาะ โอ้ย หนาวหนาวหนาว เอ้า ก็ต้องได้ห่มผ้าสองผืนเลยทีเดียวนะครับ FC ลงมาจากเขาก็วันนี้นี่ ลงมาแต่เช้านู่นนะครับ FC เนาะ ก็มา ลงมาก็อาบน้ำ กินข้าวเสร็จ ก็นอนเลยนะครับ FC บ่าย 2 ตื่นนอนมา โอ้ย สอบรู้ ตื่นขึ้นมาเนาะ FC เนาะ ไม่คิดว่ามันจะค่ำเร็วขนาดนี้เนาะ ตื่นมาบ่าย 2 กว่าๆ นะครับ FC แถมลมก็แรงอีกนะครับ FC เนาะ บรรยากาศน่านอนจริงๆ เลยนะครับ ก็มันไม่ได้นอนทั้งคืนเนาะ นอนแบบสบายๆ เลยนะครับ FC ลงมาก็เห็นหลานตัวน้อยมาเนาะ ก็ไม่ได้ไปอุ้ม ไม่ได้ไปเล่นด้วยเนาะ ตื่นนอนนี่แหละครับ FC ค่อยไปอุ้มไปเล่นด้วย เห็นไหมครับ แสงไฟอยู่ที่สวนยางพารานะครับ FC ใกล้ๆ นี่ นี่เดือน โอ้ ท้องฟ้า ท้องฟ้าโปร่งเนาะ วันนี้นะครับ FC ท้องฟ้าโปร่งนะครับ FC เนาะ มองไปยังเห็นภูเขาอยู่นะครับ FC โอ้ เขียด มันอยู่ไกลๆ บ้านเนี่ยมันสบายนะครับ FC เนาะ จะลงมาถ่ายคลิป ก็ข้าวก็เกี่ยวแล้ว ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูเอา ตอนเย็นๆ มืดๆ แบบนี้นะครับ FC เนาะ ช่วงนี้เนาะ อากาศมันดีนะครับ อากาศดี อากาศสุดยอดเลย ครับ โอ้ ฝั่งด้านโน้นนะครับ FC ต้นไม้เนี่ยมันใหญ่ ฝั่งจากต้นไม้ไปโน่นก็เป็นภูเขาโล้น ภูตากมอง เอาแบบนี้แหละครับ FC มันถ่ายเย็นๆ แบบนี้เนาะ มัน โอ้ สบายนะครับ FC เนาะ ถ่ายตอนเย็นๆ แบบนี้นี่ มันไม่มีแสงแดดเยอะเนาะ เอาแบบนี้แหละครับ มันดูดี ดูสบายนะครับ FC เนาะ เย็น เสียงลมนะครับ FC ดังมากเลยนะครับ ผมก็พา FC ลงมาชมบรรยากาศอยู่ที่นาเนาะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เอามาถ่ายตอนเย็นๆ แบบนี้แหละครับ FC ก็ค่ำมามืดมาเขาก็เริ่มมาออกมากรีดยางเนาะ เห็นแสงไฟแวบๆ แวบๆ แวบๆ อยู่นะครับ FC แสงแบตเตอรี่ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ